ในหัวข้อที่สามนะครับบอกว่ากิจการมีนโยบายในการคิดค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญจากยอดลูกหนี้คงเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาคำนวณกันนะครับว่ายอดลูกหนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั้นเท่ากับเท่าไหร่ ในขั้นตอนแรกเราก็ไปดูยอดลูกหนี้การค้าในงบทดลองที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับ เขาบอกว่ามียอดลูกหนี้เท่ากับ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ เราเอา ห้าหมื่นหกพัน ตั้งนะครับ คูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้เป็น ยอดค่าเผื่อนะครับที่โจทย์ต้องการให้มีเนี่ยเท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ หมายความว่าปีนี้เนี่ยต้องการให้มีเท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ของเดิมมีเท่ากับเท่าไหร่ครับค่าเผื่อเดิม เราก็ไปดูที่งบทดลองนะครับที่โจทย์ให้มา ค่าเผื่อเดิมเนี่ยมีเท่ากับ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด แต่บอกว่าต้องการให้มี หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะแต่เดิมเนี่ยมีอยู่แล้ว สองพัน สามร้อยสี่สิบแปด เราก็ต้องมีการปรับเพิ่มของเดิมให้เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับดังนั้นผมก็เลยเอาตัวเลขของเดิมไปหักกับปีนี้ที่ต้องการให้มีนะครับ หกเจ็ดสองศูนย์ เพื่อหาผลต่างนะครับจะได้ปรับเพิ่มที่ผลต่างมันจะได้เท่ากันนะครับ เอามาลบกันแล้วนะครับ ก็จะมีผลต่างเท่ากับ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง นี่ก็คือว่า เราก็จะต้องปรับเพิ่มนั่นเองของเดิมเนี่ยมีอยู่ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด จะต้องปรับเพิ่ม อีก สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อให้มันรวมกัน สองตัวนี้นะครับของเดิมกับของใหม่ที่ปรับเพิ่มจะได้เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ที่ต้องการให้มีในปีนี้นั่นเองนะครับสรุปปรับเพิ่ม สี่สามเจ็ดสอง เมื่อเราบอกว่าเราต้องการปรับเพิ่ม เวลาเราปรับเพิ่มก็จะต้องปรับเพิ่มทั้งหนี้สงสัยศูนย์และค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ การบันทึกบัญชีนะครับเมื่อเราบอกว่าเราต้องการปรับเพิ่มค่าเผื่อ ค่าเผื่อปกติอยู่เครดิตเมื่อต้องการปรับเพิ่มก็ต้องลงทางด้านเดิมของมันก็คือเครดิตนั่นเองนะครับผมจึงเครดิตด้วยค่าเผื่อ หนี้ สงสัย จะศูนย์ ตามยอดที่เราปรับเพิ่มนะครับ สี่สามเจ็ดสอง และเพิ่มหนี้สงสัยจะศูนย์ด้วยนะครับหนี้สงสัยจะศูนย์ไม่ค่อยจ่ายนะครับเมื่อต้องการปรับเพิ่มก็ต้องลงทางด้านเดบิต ด้วยยอดนะครับก็คือ สี่สามเจ็ดสอง เช่นกัน นะครับ ข้อสี่นะครับ ตั๋วเงินจ่ายนะครับออกเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมของปีนี้นะครับมีอายุหนึ่งปีอัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าเกิดโจทย์บอกมาว่าเรามีตั๋วเงินจ่ายก็หมายความว่าเราจะต้องมีภาระที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ย หรืออาจจะบอกได้ว่า เขาต้องการให้เราปรับปรุงดอกเบี้ยนั่นเองซึ่งดอกเบี้ยที่เกิดจากตั๋วเงินจ่ายนั้นก็คือดอกเบี้ยจ่ายในสมุดบัญชีของเรานะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้จ่าย เพราะว่ามันเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับมันก็ต้องไปครบกำหนด ในปีหน้าก็คือหนึ่งตุลาคมปีห้าสี่ ดอกเบี้ยก็ต้องมีการจ่ายในวันที่หนึ่งตุลาคมปีห้าสี่แต่ว่าเราจะต้องมีการปรับปรุงดอกเบี้ยค้างจ่ายให้มันเกิดขึ้นตรงตามงวดบัญชีนะครับดังนั้นหัวข้อนี้เรามานับเดือนกันนะครับว่าตั้งแต่ตั๋วเกิดขึ้นเนี่ยในปีห้าสามนั้นมีดอกเบี้ยจนถึงสิ้นปีห้าสามเท่ากับเท่าไหร่ เราก็นับเดือนกันเลย ตุลาพฤศจิกาธันวาสรุปสามเดือนนะครับที่จะต้องคิดดอกเบี้ยค้างจ่ายตอนสิ้นปี เราก็ มาคำนวณดอกเบี้ยกัน ดอกเบี้ยนั้นก็ต้องคำนวณจากมูลค่าตั๋วเงินนะครับ เราก็ไปดูในงบทดลอง ตั๋วเงินจ่ายนั้นมีในงบทดลองเท่ากับ หกพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เราก็นำมูลค่าตั๋วนะครับ หกพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งไว้ แล้วก็ไปดูว่ามีอัตราดอกเบี้ยของตั๋วเท่ากับเท่าไหร่ มีอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาคำนวณแล้วก็คือสามเดือนคูณด้วยสามหารสิบสอง ที่เกิดขึ้นนะครับที่ควรจะต้องบันทึกเป็นดอกเบี้ยค้างจ่ายนะครับเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทครับ เมื่อเราได้ตัวเลขแล้วเราไปลงชื่อบัญชีกันนะครับให้มีรายการดอกเบี้ยจ่ายและดอกเบี้ยค้างจ่ายเกิดขึ้น ดอกเบี้ยจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายนะครับต้องลงทางด้านเดบิต และดอกเบี้ยค้างจ่ายก็ถือเป็นหนี้สินต้องลงทางด้านเครดิต ด้วยยอด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ต่อไปนะครับ ข้อห้า ค่าแรงทางอ้อมที่แสดงในงบทดลองมีอยู่เท่ากับ สองพัน เนี่ยเป็นของค่าแรงทางตรง หมายความว่า ค่าแรงทางอ้อมที่โชว์ในงบทดลองในโจทย์เนี่ยนะครับที่มีอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ จริงๆแล้วมันมี สองพัน นั้นอยู่ใน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นดังนั้นเวลาปรับปรุงเนี่ยเราก็ควรจะต้องเอาข้อมูลจริงนั้นให้ถูกต้องตามงวดบัญชีและตรงตามความเป็นจริงก็คือนำ สองพัน นั้นดึงออกมาจากค่าแรงทางอ้อม สองพัน และเอาไอ้ สองพัน นั้นไปเพิ่มยอดที่ค่าแรงทางตรง นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ตอนแรกเลยเรามีค่าแรงทางอ้อมเนี่ยอยู่เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ อันนี้คือทางอ้อม ให้เอา สองพัน เนี่ยออกไป ออกไปจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับ และเอา สองพัน นั้น ไปเพิ่ม ที่ค่าแรงทางตรง หมายความว่า ลดค่าแรงทางอ้อม สองพัน ไปเพิ่มที่ค่าแรงทางตรง เราก็พอเดากันได้ว่าเวลาเพิ่มหรือลดเนี่ยในทางบัญชีเราจะต้องเดบิตกับเครดิตเท่านั้น ดังนั้นไอ้ตัวค่าแรงไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม มันก็ต้องอยู่ทางด้านเดบิตเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ เมื่อเราบอกว่าเราต้องการเพิ่มค่าแรงทางตรง เราก็ลงโดยเดบิตด้วยค่าแรง งานทางตรง เพราะเราต้องการเพิ่มค่าใช้จ่าย สองพัน สองพัน นี้ก็จะไปเพิ่มบัญชีค่าแรงทางตรงเข้าไป ส่วนค่าแรงทางอ้อมที่เราบอกว่าต้องการลด ค่าแรงทางอ้อมเป็นค่าใช้จ่ายปกติอยู่เดบิต แต่เมื่อเราต้องการลดเราก็เลยเอาไปไว้ด้านตรงข้ามก็คือเครดิต ก็เขียนว่าค่าแรงงาน ทางอ้อม สองพัน เมื่อลงบัญชีอย่างนี้แล้วเนี่ย ค่าแรงทางตรงก็จะเพิ่มขึ้น สองพัน และค่าแรงทางอ้อมก็จะลดลง สองพัน นะครับ ก็ตรงตามความเป็นจริง นี่ก็คือการปรับปรุงในหัวข้อที่ห้านะครับ